ในห้องนั่งเล่นที่ตกแต่งอย่างหรูหราเสียงฝีเท้าของผู้หญิงคนหนึ่งดังขึ้นขณะที่เธอเดินเข้ามาในห้องด้วยท่าทางมั่นใจนี่คือ นิดามีน้อยที่รอเวลานี้มาอย่างยาวนาน นิดาไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องซ่อนเร้นหรืออยู่ในเงามืดของใครอีกต่อไป เธอมาเพื่อแสดงตัวตนและยืนยันสถานะของตัวเอง ให้คนรอบข้างเห็นเธอไม่ใช่เพียงแค่ผู้หญิง ที่ถูกเก็บซ่อนไว้ในเงามืดแต่เธอมีความหมายและมีความสำคัญไม่แพ้มีหลัก เธอหันไปมองผู้หญิงอีกคนที่นั่งอยู่บนโซฟาในห้องนั้นนั่นคือพิมพ์มีหลักของสามีคนเดียวกันพิมพ์มองนิดาด้วยสีหน้าเคร่งเครียดมือของเธอจับที่ขอบโซฟาแน่นราวกับกำลังพยายามเก็บอารมณ์ที่ปั่นป่วนเอาไว้ นิดาคุณคิดจะทำอะไรพิมพ์ถามเสียงแหบต่ำในแววตาของเธอแฝงความสงสัยและความไม่พอใจ ฉันแค่อยากให้ทุกคนรู้จักฉันในฐานะของฉันเองนิดาพูดด้วยท่าทีมั่นใจไม่ใช่เพียงแค่เงาในชีวิตของคุณอีกต่อไป พิมพ์ไม่ตอบแต่สามารถรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดที่กำลังคลุมคลั่งอยู่ในใจของตัวเองเธอไม่เคยต้องการให้เรื่องราวนี้กลายเป็นเช่นนี้มีหลวงที่ต้องเผชิญกับผู้หญิงอีกคนที่เขาเรียกว่ามีน้อย ในที่แห่งนี้แต่ถึงแม้เธอจะไม่ชอบใจก็รู้ดีว่าเธอไม่สามารถห้ามนิดาได้ คุณจะทำยังไงต่อไปพิมพ์ถามอีกครั้งด้วยเสียงที่พยายามบังคับตัวเองให้คงความสงบ ตอนนี้ฉันแค่ต้องการให้เขามองเห็นฉันบ้างนิดาตอบด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความตั้งใจ ในขณะเดียวกันเสียงของชายหนุ่มคนหนึ่งดังขึ้นจากประตูห้องเมื่อเขาเดินเข้ามาพี่อาสามีของทั้งสองคนยืนอยู่ที่ประตูด้วยสีหน้าเครียดเล็กน้อยเขารู้ว่าทั้งสองคนนี้จะต้องมาปะทะกันในวันหนึ่งเขาไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแต่ตอนนี้มันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ พิมพ์นิดาเราคุยกันทีละคนดีกว่าเขาพูดเสียงเรียบแต่ในแววตาของเขามีความเป็นห่วงแฝงอยู่ ทั้งสองผู้หญิงหันมองกันและกันก่อนจะเริ่มต้นบทสนทนาอันหนักใจที่พวกเขาคงไม่สามารถหลีกหนีจากมันได้อีกต่อไปเสียงกดรีโมทจากทีวีดังขึ้นท่ามกลางความเงียบที่ยืดเยื้อในห้องนั่งเล่นพิมพ์นั่งนิ่งมือข้างหนึ่งยังจับขอบโซฟาแน่นเหมือนกำลังพยายามรักษาสมดุลระหว่างความรู้สึกที่สับสนในใจ ส่วนอีกมือหนึ่งกุมความเจ็บปวดที่ไม่สามารถแสดงออกได้ นิดานั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามพยายามทำตัวให้สงบที่สุดแม้ภายในใจจะเต็มไปด้วยความแค้นและความต้องการที่ท่วมท้นเธอรู้ดีว่าไม่ง่ายที่จะทำให้พิมพ์ยอมรับเธอแต่เธอก็ไม่ได้ตั้งใจให้มันจบแค่การขอโทษหรือการยอมรับง่ายๆพี่อานิดาพูดเสียงเรียบพลางหันไปมองชายหนุ่มที่ยืนอยู่ที่ประตูห้องคุณรู้ใช่ไหมว่าฉันไม่ได้มาเพื่อขอโทษหรือขออะไรจากคุณฉันมาเพื่อยืนยันสิ่งที่เป็น สามีของพิมพ์ยังคงยืนอยู่นิ่งๆมองไปที่ทั้งสองคนเหมือนกำลังประเมินสถานการณ์แม้เขาจะไม่เคยคิดว่าวันนี้จะเกิดขึ้นแต่ก็ไม่สามารถปฏิเสธความจริงที่เกิดขึ้นกับชีวิตเขาได้อีกต่อไป นิดาพิมพ์เอ่ยเสียงต่ำพร้อมกับหันมามองหน้ามีน้อยคุณคิดว่าฉันจะยอมรับคุณได้ง่ายๆแบบนี้เหรอ นิดาสูดหายใจเข้าลึกก่อนตอบกลับไปด้วยความมั่นใจคุณไม่ต้องยอมรับฉันตอนนี้ฉันแค่อยากให้คุณรู้ว่าในโลกนี้มีผู้หญิงอีกคนที่มีสิทธิ์อยู่ในชีวิตของพี่อาไม่ใช่แค่คุณคนเดียว พิมพ์ยิ้มออกมาอย่างขมขื่นแต่ก็ไม่อาจปฏิเสธความรู้สึกที่เกิดขึ้นภายในใจของเธอได้แม้เธอจะรู้ดีว่าเธอเป็นภรรยาแต่การที่มีใครอีกคนเข้ามาในชีวิตของสามีโดยไม่เคยบอกกล่าวก่อนทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกหักหลัง ทำไมพิมพ์ถามด้วยน้ำเสียงที่แทบจะไม่สามารถควบคุมได้ ทำไมถึงเป็นฉันที่ต้องรับบทนี้ทำไมคุณถึงไม่ยอมหลบไปจากชีวิตของเรา นิดาหยุดชั่วขณะคำถามนี้ทำให้เธอรู้สึกเจ็บแต่ก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ฉันไม่ได้เลือกที่จะแข่งขันกับคุณพิมพ์แต่ผมไม่สามารถหลีกเลี่ยงความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นได้ สามีของทั้งสองคนรู้สึกถึงความตึงเครียดในห้องเขาเดินเข้าไปใกล้พิมพ์และนิดาก่อนที่เสียงของเขาจะดังขึ้น พอแล้วทั้งสองคนเขาพูดด้วยเสียงที่แข็งกร้าวขึ้นมันไม่ใช่เวลาแสดงอารมณ์อีกแล้ว เราต้องคุยกันให้เคลียร์ นิดาและพิมพ์หันไปมองเขาพร้อมกันทั้งสองคนรู้ว่าเรื่องนี้ไม่ได้ง่ายดายแต่พวกเขาต้องหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน พี่อานิดาพูดขึ้นฉันไม่ต้องการให้มันจบแค่เรื่องนี้ ฉันอยากให้คุณรับรู้ว่าฉันก็มีความสำคัญในชีวิตของคุณ พิมพ์มองไปที่สามีก่อนจะพูดเสียงเบาแต่เราก็ยังคงเป็นครอบครัวของกันและกันใช่ไหมพี่อาคุณจะเลือกใคร เสียงในห้องเงียบลงขณะที่ทุกคนต่างรอคำตอบที่อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาทุกคนไปตลอดกาล ความเงียบในห้องนั้นยืดเยื้อจนรู้สึกอึดอัดทุกคนต่างจับจ้องไปที่ชายหนุ่มที่ยืนอยู่ระหว่างพวกเขาสีหน้าของเขาไม่แสดงความอ่อนแอหรือสับสนแต่ในใจเขากลับเต็มไปด้วยความยุ่งเหยิงที่ไม่สามารถหาทางออกได้ง่ายๆพิมพ์เฝ้ารอคำตอบจากสามีของเธอขณะที่นิดาก็จับจ้องไปที่เขาด้วยความหวังทั้งสองผู้หญิงรู้ดีว่าเวลานี้ชีวิตของพวกเขาอยู่ในมือของชายคนเดียว พี่อาพิมพ์พูดขึ้นเสียงเบาแต่แฝงไปด้วยความเจ็บปวดคุณต้องเลือกสิทธิ์คุณจะเลือกใคร คำถามนี้ทำให้สามีของพิมพ์หันมามองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสารแต่เขาก็รู้ดีว่าในตอนนี้การเลือกไม่ใช่เรื่องง่ายความรักไม่สามารถถูกแบ่งแยกได้อย่างง่ายดาย นิดาก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับยิ้มอย่างมั่นใจคุณไม่จำเป็นต้องเลือกใครหรอกถ้าคุณยังรักฉันและยินดีที่จะให้ฉันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณเราก็สามารถอยู่ร่วมกันได้ พิมพ์หันไปมองนิดาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความคับแค้นแต่กลับไม่พูดอะไรออกมาเธอรู้ดีว่าไม่สามารถควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ได้แต่ในใจเธอเต็มไปด้วยความขัดแย้งการมีเมียน้อยในบ้านไม่เคยเป็นสิ่งที่เธอต้องการ ชายหนุ่มที่ยืนอยู่ตรงกลางระหว่างสองผู้หญิงหายใจลึกเขารู้สึกเหมือนกับว่าชีวิตของเขากำลังถูกบีบให้ต้องเลือกระหว่างความรักและความซื่อสัตย์ ความจริงที่เขาต้องเผชิญหน้าไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ พิมพ์นิดาเขาพูดเสียงแผ่วฉันไม่สามารถเลือกทั้งสองคนได้แต่ฉันก็ไม่สามารถทำให้ใครต้องเจ็บปวดไปมากกว่านี้ได้ พิมพ์และนิดาหันมามองเขาพร้อมกันรอยยิ้มของนิดาค่อยๆหายไปส่วนพิมพ์เริ่มขบกรามแน่นความรู้สึกที่ซับซ้อนและบอบช้ำในใจทั้งคู่เริ่มประตูออกมา คุณไม่เลือกใครจริงๆหรือพิมพ์ถามเสียงตัดพ้อหรือคุณแค่ไม่อยากทำให้ใครต้องเสียใจ ชายหนุ่มลังเลไปชั่วขณะก่อนที่จะตอบไปด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความจริงจัง ถ้าฉันต้องเลือกฉันจะเลือกทางที่ทำให้เราทุกคนมีความสุขมากที่สุด ฉันไม่อยากให้ใครต้องทนทุกข์หรือเจ็บปวดเพราะฉัน พิมพ์ถอนหายใจออกมาอย่างเหนื่อยหน่าย ทางที่ทำให้ทุกคนมีความสุขแต่คุณคิดว่าเราจะมีความสุขได้ไหม ถ้ายังมีความลับและการแบ่งแยกแบบนี้อยู่ นิดาทอดถอนหายใจอย่างรู้สึกเข้าใจในคำพูดของพิมพ์แต่เธอก็ยังไม่ยอมแพ้ฉันไม่คิดว่าฉันต้องเป็นคนที่ทำให้ใครต้องเจ็บปวดฉันแค่ต้องการให้ทุกคนเห็นความจริงว่าเรามีที่ของเราในชีวิตนี้เหมือนกัน สามีของทั้งสองคนมองไปที่ทั้งสองผู้หญิงคำตอบที่เขาต้องการพูดออกมาอยู่ในใจของเขานานแล้วแต่มันกลับไม่ง่ายที่จะพูด เราทุกคนต้องหาทางออกด้วยกันเขาพูดเสียงเบาไม่ใช่แค่การเลือกข้างใดข้างหนึ่ง แต่มันเกี่ยวกับการสร้างชีวิตใหม่ที่ยอมรับกันและกัน พิมพ์และนิดามองหน้ากันท่ามกลางความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้ความขัดแย้งที่สะสมมาตลอดเวลาทำให้พวกเขารู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิต ถ้าเราจะเริ่มต้นใหม่พิมพ์พูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลงเราจะทำยังไงต่อไป ชายหนุ่มยิ้มออกมานิดๆก่อนจะตอบกลับ เราจะเริ่มต้นด้วยความซื่อสัตย์และเปิดเผยทุกคนต้องรับรู้ความจริงและเราจะเดินไปข้างหน้าเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นด้วยกัน แต่คำตอบนั้นกลับทำให้ทุกคนรู้ว่าการเดินไปข้างหน้าของพวกเขายังไม่ง่ายและอาจจะมีอุปสรรคที่รออยู่ในทุกก้าวที่เดินไปความตึงเครียดในบ้านยังค้างงอมีอยู่แม้ว่าคำพูดของสามีจะพยายามทำให้ทุกคนมองไปข้างหน้าแต่ความรู้สึกภายในใจของทั้งพิมพ์และนิดากลับเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบชัดเจน หลังจากที่ทุกคนได้พูดคุยกันในห้องนั่งเล่นพิมพ์กลับไปยังห้องของตัวเองอย่างรวดเร็วเธอไม่อยากแสดงความอ่อนแอหรือให้ใครเห็นน้ำตาของเธอที่รินออกมาในความเงียบภายในห้องที่มีแสงสลัวๆเธอทรุดตัวลงบนเตียงและหลับตาลงรู้สึกเหมือนกับโลกทั้งใบกำลังหมุนรอบตัวเธอในวงกลมที่ไม่มีวันสิ้นสุด ทำไมฉันต้องมารู้สึกแบบนี้พิมพ์พึมพำกับตัวเองเสียงเบา ในขณะที่พิมพ์อยู่ในห้องของตัวเองนิดาก็เดินออกจากห้องนั่งเล่นไปยังระเบียงหลังบ้านมองออกไปที่สวนด้านนอกที่สวยงามแต่กลับไม่สามารถทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นได้เลยเธอกลับรู้สึกเหมือนว่าโลกทั้งใบกำลังหมุนรอบๆเธอแต่ในขณะเดียวกันก็มีความโล่งใจที่ได้ยืนยันตัวตนของตัวเองให้เห็น สิ่งที่ทำมันจะมีผลตามมานิดาคิดในใจแต่ฉันไม่มีทางเลือกฉันต้องทำให้มันชัดเจน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตอนนั้นเองเสียงเคาะประตูห้องดังขึ้นนิดาหันไปมองและพบสามีของพิมพ์ยืนอยู่ที่ประตูเขายิ้มให้เธอด้วยท่าทางที่เต็มไปด้วยความเห็นใจแต่ก็ไม่สามารถปิดบังความหนักใจในดวงตาของเขาได้ พิมพ์อยู่หรือเปล่าเขาถามด้วยน้ำเสียงที่แสดงถึงความห่วงใย นิดาส่ายหัวเล็กน้อยเธอไปพักผ่อนแล้วฉันไม่รู้ว่าเธอจะยังอยากพูดกับคุณไหม สามีของพิมพ์ก้าวเข้ามาและนั่งลงข้างๆนิดาเขาดูเหมือนจะคิดอะไรบางอย่างอย่างลึกซึ้ง นิดาเขาพูดเสียงเบาตอนนี้ทุกอย่างมันซับซ้อนเกินไปและฉันรู้ว่าไม่ว่าจะเลือกทางไหน ก็จะมีใครบางคนเจ็บปวดเสมอ นิดามองไปที่เขารู้สึกถึงความหนักหน่วงในคำพูดนั้น เธอเข้าใจดีว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมีผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ และลึกซึ้งต่อทุกคนในครอบครัวนี้ แต่ถ้าเราทุกคนยังต้องการอยู่ด้วยกัน เราก็ต้องหาวิธีที่จะปรับตัวและยอมรับกันและกัน เขาพูดต่อ ไม่ใช่แค่เรื่องการตัดสินใจของฉัน แต่ต้องเป็นการตัดสินใจร่วมกัน นิดานิ่งเงียบเธอรู้ว่าเขาพูดถูกแต่ความเจ็บปวด จากการที่ต้องมาเป็นคนที่สามในความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ยังคงเป็นแผลในใจที่ยังไม่ได้รับการเยียวยา ถ้าฉันต้องเริ่มต้นใหม่ นิดาพูดเสียงเบา เราจะทำยังไงกับพิมพ์ เธอจะยอมรับฉันจริงๆเหรอ เขามองไปที่นิดาแล้วตอบด้วยน้ำเสียงที่มองโลกในแง่ดี มันจะไม่ง่ายหรอก แต่การเริ่มต้นใหม่ไม่จำเป็นต้องจบลงด้วยการต่อสู้ มันอาจจะต้องใช้เวลาและความอดทนจากทั้งสองฝ่าย นิดารู้สึกถึงความหวังเล็กๆเกิดขึ้นในใจแม้ว่าเธอจะไม่สามารถบอกได้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่เธอก็รู้ว่า หากเธอต้องการอะไรบางอย่างในชีวิต เธอจะต้องเป็นคนที่สร้างโอกาสให้มันเกิดขึ้นเอง ฉันจะพยายาม นิดาตอบเสียงเบา ฉันไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้แต่ฉันจะไม่ยอมแพ้ ในคืนนั้นสวนหลังบ้านยังคงเงียบสงบแต่การเดินทางของทั้งสามคนในความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนั้น เริ่มต้นขึ้นอย่างไม่รู้จบ และทุกๆก้าวที่พวกเขาก้าวเดินต่อไปในเส้นทางนี้ จะเป็นการเรียนรู้และปรับตัวที่อาจทำให้พวกเขาได้พบกับการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์หลังจากการเปิดเผยตัวตน และการตัดสินใจที่หนักหน่วงทุกอย่างเริ่มชัดเจน ขึ้นทีละน้อยในบ้านที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยความขัดแย้งและความไม่มั่นคงตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความเงียบ และการทบทวนความรู้สึกของทุกคน พิมพ์เริ่มปรับตัวกับการมีนิดาอยู่ในชีวิตเธอมากขึ้นแม้ว่าจะยังมีความเจ็บปวดและคำถามในใจแต่การที่ทั้งสองได้พูดคุยกันบ่อยขึ้นทำให้เธอเริ่มเห็นอีกมุมหนึ่งของนิดา ผู้หญิงที่ไม่ใช่แค่ผู้หญิงที่เข้ามาแย่งความรักของเธอแต่ยังเป็นคนที่มีความรู้สึกและความต้องการในชีวิตเช่นเดียวกับเธอ นิดาก็เริ่มปรับตัวเช่นกันเธอไม่ต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เต็มไปด้วยความตึงเครียดอีกต่อไปแต่สิ่งที่เธอต้องการคือการยืนยันสถานะของตัวเองในครอบครัวนี้และแม้ว่ามันจะไม่ง่ายเลยการเรียนรู้ที่จะอยู่รวมกับพิมพ์ในฐานะที่เท่าเทียมกันทำให้เธอเริ่มค้นพบความจริงบางอย่างที่เธอไม่เคยคาดคิด ทั้งสองคนเริ่มพูดคุยกันอย่างเปิดเผยมากขึ้นแม้บางครั้งจะมีความเข้าใจผิด หรือความไม่พอใจที่เกิดขึ้นแต่ก็เป็นการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันในโลกที่ไม่สมบูรณ์แบบ ส่วนสามีของทั้งสองคนก็เริ่มเห็นชัดขึ้นว่าการที่เขาจะต้องเลือกทั้งสองคนในชีวิตของเขาไม่ใช่เรื่องที่สามารถทำได้ง่ายๆแต่เขากลับตระหนักว่าการที่ทุกคนต้องยอมรับและเคารพกันเองเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเขาจึงเริ่มสนับสนุนให้พิมพ์และนิดาเปิดใจและทำความเข้าใจกันให้มากขึ้น ในตอนจบของเรื่องนี้ทุกคนได้ทำการตัดสินใจที่ยากลำบากที่สุด การอยู่ร่วมกันในฐานะครอบครัวแม้ว่ามันจะไม่สมบูรณ์แบบแต่พวกเขาตระหนักดีว่าความรักและความเข้าใจเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาและความพยายามในการสร้างขึ้น1 ปีผ่านไปพิมพ์และนิดาเริ่มเรียนรู้ที่จะยอมรับกันและกันแม้จะไม่สามารถเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดได้แต่พวกเขาก็เริ่มเคารพกันมากขึ้นต่างคนต่างมีเส้นทางของตัวเอง แต่ในที่สุดทุกคนก็เข้าใจว่าความสุขไม่จำเป็นต้องมาจากการครอบครองทุกสิ่งแต่เป็นการที่เราสามารถอยู่ร่วมกันได้ในความเข้าใจและยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น แม้ว่าผลลัพธ์จะไม่เหมือนที่พวกเขาคาดหวังแต่การเดินทางของพวกเขาได้นำไปสู่ความเข้าใจ และการเปิดใจที่แท้จริงในที่สุด พวกเขาก็พบทางออกของตัวเองในเส้นทางที่ไม่ค่อยมีใครกล้าก้าวเดิน